คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยหลังหวยออกนะคะ ท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเมื่อวาน FC ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะงวดนี้ก็ สู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ไม่โชคดีนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับตัวแอดเองก็โชคดีนะคะ ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่านิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ แต่ก็ดีใจสุดๆค่ะ ท่านผู้ชมที่โชคดีนะคะ พอได้ค่าปลาทูค่ะ ท่านผู้ชม ก็ถูกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เล่นเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีทุนค่ะ ท่านผู้ชมก็เลยได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ดีใจมากค่ะที่ตัวเลขที่แอดนำเสนอเข้าหลายคลิปนะคะ แล้วก็แอดเองก็โชคดีนะคะ ดีใจค่ะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่า FC ของช่องละออง channel ก็คงจะ โชคดีร่วมกันหลายต่อหลายท่านนะคะ ก็ใครโชคดีก็ขอเสียงหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าแอดรู้ว่า FC ของช่องละออง channel โชคดีแอดก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยจริงๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็อยากจะให้ FC ของช่องละออง channel โชคดีกันทุกคนเลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับบุญและก็ดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็เลือกซื้อตัวที่ไม่ถูกเนาะบางคนก็เลือกซื้อตัวที่ถูกก็โชคดีกันไปค่ะ ท่านผู้ชมก็มันจะ ขึ้นอยู่ประมาณแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะใครมีบุญก็โชคดีใครบุญยังไม่ถึงก็ต้องรอคิวกันก่อนนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลข จากหลายๆที่หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์นะคะ ที่แอดได้ถ่ายทำมานะคะว่าสำนักไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชมคะต้องขอขอบคุณเซียนทุกเซียนนะคะ แล้วก็อาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อนะคะที่ได้แบ่งปันแนวทางมาให้กับช่องละออง channel นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขจากหลายๆที่นะคะที่ได้นำเสนอมานะคะว่าที่ไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสูตรเลขลับกันนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ งวดแรกก็เข้าเต็มเต็ม79นะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่2นะคะที่แอดนำเสนอนะคะก็เข้าอีกนะคะท่านผู้ชม35เต็มเต็มตรงๆนะคะไม่ต้องกลับเลยนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้นะคะ ก็เกือบจะได้3ตัวนะคะเพราะว่า3ตัวจับคู่มี735นะคะแต่ว่า3ตัวก็ออก935นะคะก็เลยพลาด3ตัวไปนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ยังดีนะคะที่เข้า35นะคะสูตรนี้แม่นมากค่ะท่านผู้ชมเจ้าของสูตรก็ให้มาแล้วนะคะแอดก็จดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมพร้อมที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู สูตรกันก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดตามให้ค่ะเพราะว่าได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของปู่ขอนแก่นงวดนี้ไม่เข้านะคะแล้วก็ของพี่อุทัยก็จะเข้า พี่อุทัยก็วิ่งบนล่างนะคะวิ่งบนล่างวิ่ง เข้าศูนย์วิ่งล่างนะคะเข้า5วิ่งบนนะคะ แล้วก็ จับคู่ก็เฉียดนะคะ1991นะคะ2ตัวล่างก็ออก90นะคะ และก็3ตัวนะคะถ้าตัดเล่นก็คงจะโชคดีนะคะ5335นะคะ เสียดายคุณพี่ไม่ได้ตัดให้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็เลยพลาดไปนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ตามต่อเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นมากเหมือนกันนะคะของพี่อุทัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อร่มโพลงไปแล้วนะคะแล้วก็ ปู่ลึกลับนะคะงวดนี้ปู่ลึกลับก็ ครั้งแรกก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าจะเข้าเลขหลักของปู่นะคะเลขหลักของปู่มี5มี0มี8มี7มี9มี6นะคะ ก็จะมี9มี0นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูสูตรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของหลวงปู่ซอวัดป่ารังสรรค์นะคะงวดแรกก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม ให้วิ่งบนล่างมี8มี9มี0นะคะ ก็จะเข้า9กับ0ล่างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ก็ให้วิ่งบนล่างนะคะแล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้านะคะ0990นะคะ ก็แม่นมากค่ะท่านผู้ชมของปู่ซอวัดป่ารังสรรค์นะคะ งวดนี้เดี๋ยวก็จะตามต่อให้นะคะท่านผู้ชม งวดแรกก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม9009นะคะก็แม่นมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ของ จะมีหลายสูตรนะคะนี่จะเป็นของ FC ที่อยู่โคราชนะคะท่านผู้ชม ของคุณพี่นะคะงวดก่อนก็เข้า79นะคะงวดนี้ก็เข้า5335นะคะ คุณพี่ให้มาก็จะเข้าตัวกันนะคะท่านผู้ชมตัวเน้นไม่เข้านะคะแต่ว่าจะมาเข้าตัวกันเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ5335นะคะก็จะตามต่อนะคะ แล้วก็จาก FC ที่อยู่สังขะนะคะ จาก FC ทางสังขะ เลขวิ่งไม่เข้าแต่เข้าตัวจับคู่นะคะเข้าตัวรอง90นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขจะเยอะไปหน่อยนะคะเดี๋ยวงวดนี้จะให้คุณพี่เน้นให้นะคะให้เรือน้อยๆชุดนะคะท่านผู้ชม เข้า90ก็ถือว่า แม่นมากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็จะตามต่อนะคะ แล้วก็ของ สูตรโคราชเมืองยางนะคะที่คุณพี่แบ่งปันมางวดแรกเหมือนกันนะคะ ก็วิ่งไม่เข้านะคะวิ่งบนล่างก็ไม่เข้านะคะแต่ว่ามาเข้า3ตัวนะคะ3ตัวคุณพี่ให้503นะคะ ก็ถ้า FC ตัดเล่นก็คงจะได้นะคะเพราะว่าแอดก็ซื้อตัวนี้กับตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ แอดก็จะเลือกซื้อตัวที่คุณพี่เน้นให้นะคะก็เลยพลาดไปนะคะสำหรับสูตรของคุณพี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ตามต่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ของแนวทางจากพี่ตะวันนะคะเป็น เลขรหัสลับนะคะท่านผู้ชมก็เข้ารหัสลับเลยนะคะ90นะคะ จะมี9มี0นะคะแต่ว่าตัวที่จับคู่ก็พลาดไปนะคะ ตัวจับคู่พลาดไปค่ะท่านผู้ชมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวเรามาจับรหัสลับจับคู่เอาใหม่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่ารหัสลับของคุณพี่ก็เข้าเต็มๆนะคะ90ล่างนะคะ ตามต่อค่ะเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้จะเป็น แนวทางจากคนศรีสะเกษนะคะ ก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งคุณพี่ก็บอกว่าวิ่งไม่เคยพลาดนะคะ ก็เข้าวิ่งล่างนะคะ0นะคะ วิ่งบนไม่เข้าค่ะ เข้าวิ่งล่างค่ะท่านผู้ชม ก็แม่นเหมือนกันนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็พลาดไปนะคะ โอ้ยกัดสุริยา แล้วก็แนวทางจากแม่เจดนะคะ แม่เจดก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ตัวจับคู่ก็หลุดนะคะ เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะคะ ก็เข้า9ค่ะ เข้าเลข9กับเลข3นะคะ ก็เข้า วิ่งบน9กับ3นะคะ เข้า2ตัวนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่ก็พลาดนะคะ ก็จะด้วยปู่ลึกลับนะคะ ซึ่งปู่ก็ให้มาคลิปที่2นะคะ คลิปแรกก็หลุดไปนะคะ ท่านผู้ชม คลิปที่2ก็ ปู่เน้นให้583นะคะ แต่ว่าไม่ได้จับคู่5กับ3ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ เพราะว่าปู่ก็เน้น83 38กับ45 54นะคะ อันนี้ก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะ45นะคะ แต่ว่า2ตัวบนก็ออก35นะคะ ก็เฉียดชิวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเราตัด3ตัวก็คงจะโชคดีกันนะคะ สำหรับตัวเลข ของปู่ ลึกลับนะคะ ท่านผู้ชม ตามต่อเหมือนเดิมค่ะ และพม่านะคะ งวดนี้ก็เข้าเต็มๆนะคะ5335นะคะ คุณพี่ก็เลขวิ่งบนก็เข้านะคะโอ้ย วิ่งบนไม่เข้าค่ะท่านผู้ชม วิ่งล่าง9เข้าค่ะ เข้าวิ่งล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่ก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะ91นะคะ ล่างก็ออก90นะคะ แล้วก็ บนก็เข้าเต็มๆ5335นะคะ งวดนี้ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะโอ้ยสุริยานี่ดื้อจังเลยมันนี่ ชอบแย่งนี่ นี่นะคะ สูตรของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชมก็ตัวจับคู่ก็หลุดนะคะ แต่ว่า ในกรอบก็มี0990นะคะล็อกนี้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เราจับคู่ไม่ถูกนะคะ ก็เลยพลาดไปค่ะ เดี๋ยวจะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปู่ทองคำไม่เข้าค่ะ ท่านผู้ชมงวดนี้ ไม่เข้าค่ะ แล้วก็พญาบึ้งของคุณยายก็เฉียดเลขท้าย3ตัวนะคะ เลขท้าย3ตัวออก379นะคะ อันนี้พญาบึ้งได้497ก็เฉียดเลข4นะคะ ถ้าเป็นเลข3ก็ เฉียดเลขท้าย3ตัวนะคะ ฝันคุณยายก็ ไม่เข้านะคะ พญาบึ้งที่สวนยางก็ไม่เข้าแล้วก็ เลขลุงฝันแม่นนะคะเข้า9009เต็มๆนะคะ ลุงก็ฝันได้แม่นมากนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ต้องรอให้ลุงฝันก่อนนะคะเดี๋ยวแอดก็จะไปตามให้เหมือนเดิมนะคะ โอ้ยังเล่มนี้ อันนี้สูตรจากอุบลงวดแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรจากอุบลงวดแรกนะคะ ก็วิ่งบนเด่น5นะคะ ก็เข้าเลขวิ่งค่ะจับคู่ก็หลุดนะคะ เข้าเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ของเซียนนิรนามบุรีรัมย์นะคะของพี่เดือนนะคะอยู่บุรีรัมย์นะคะ เป็นเซียนผู้หญิงนะคะท่านผู้ชม ก็วิ่งบน8 9เข้าเลข9นะคะ วิ่งบนเข้า9นะคะวิ่งล่าง5กับ3ก็เข้าเต็มๆนะถือว่าเข้าค่ะท่านผู้ชม3553นะคะเราก็ต้องซื้อบนล่างนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะท่านผู้ชมถ้าซื้อบนล่างก็คงจะ ได้รับตังค์ใช้กันทั่วหน้าแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาโสรยาถอยเร็ว <laughs> อุ้ยดื้อจังเลย ของปู่ทองคำไม่เข้านะคะ ปู่ทองคำไม่เข้าค่ะท่านผู้ชม ของพ่อกรเซียนระยอง ก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมไม่เข้าค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ของ แนวทางจากสงขลาเข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าวิ่งนะคะท่านผู้ชม วิ่งล่างก็เข้า0นะคะวิ่งล่างเข้า0นะคะ จับคู่ก็หลุดนะคะ โอ้ยน่าเสียดาย3ตัวนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ90นะคะ เราคุณพี่ไม่ได้ตัดให้นะคะ907 906 901นะคะ โอ้ยเสียดายเนาะท่านผู้ชม มี9มี0แต่ไม่ได้ตัดเล่นนะคะก็เลยพลาดไปนะคะ แล้วก็แม่เจดนะคะแม่เจดให้มารอบที่2นะคะ รอบที่2ก็เข้าเลขวิ่งค่ะ วิ่ง9กับ0นะคะวิ่ง9กับ0เหมือนเดิมนะคะ จับคู่หลุดนะคะท่านผู้ชมจับคู่หลุดนะคะ แล้วก็ของมุกดาหารนะคะวิ่งบน35นะคะ เข้าเลขวิ่งบนเต็มเต็ม2ตัว3กับ5นะคะ โอ้ยทีหลังเราก็เอาจับคู่บน จับคู่ จับเลขวิ่งมาซื้อเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่านี่นะคะให้3 5 2 3ตัว 2ตัวบนก็ออก35นะคะ โอ้ยเฉียดชิวอันนี้เฉียดชิว853เฉียดชิวมากค่ะท่านผู้ชมมุกดาหาร853ตัวเลขก็ออก935นะคะ โอ้ยเดี๋ยวตามต่อเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเสียดายนี้นะท่านผู้ชม บน3553นะคะ โอ้ยเสียดายมากเลย เดี๋ยวจะตามต่อให้นะคะ ก็แม่นเหมือนกันนะคะก็หลายๆสูตรหลายๆเซียนนะคะ ของปู่ศรีสะเกษงวดนี้ไม่เข้านะคะ ของพระอาจารย์ชัยก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนเข้าเลข5นะคะ ตัวจับคู่ก็หลุดเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมจับคู่หลุดค่ะ และก็ สูตรคำนวณน้องระหารนะคะ น้องระหารก็หลุดนะคะ งวดนี้หลุดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ แนวทางจากสารคามนะคะ แนวทางสารคามเข้าเลขวิ่งนะคะ โอ้ ไม่ใช่35ให้ล่างขึ้นบนนะคะท่านผู้ชม ก็เข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะวิ่งบนเด่น9รอง6ก็เข้า เลขวิ่งนะคะเข้าเลข9นะคะ แล้วก็วิ่งล่างก็หลุดนะคะแต่ว่าจับคู่นะคะ58กับ35นะคะ แต่ก็ผิดล็อกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า35ไปขึ้นบนนะคะ แต่ก็ถือว่าเข้าค่ะท่านผู้ชม ก็แม่นมากเหมือนกันนะคะ ตามต่อนะคะ และก็ ของปู่ขอนแก่นไม่เข้านะคะอันนี้จะเป็น สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นสูตรของพี่อนุวัฒน์นะคะ ก็จะเข้าตัวกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ของพี่อนุวัฒน์ให้นะคะกันมี90 50 3ตัว253นะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัด53นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งก็เข้า5ก็เข้า9ก็เข้านะคะ วิ่งล่างก็หลุดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะลองพิจารณาดูนะคะตัวเลขของคุณพี่ก็เข้าจริงๆนะคะแต่ว่าจะเข้าตัวกันนะคะตัวที่เน้นไม่เข้าค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเสียดายเนาะ ตามต่อเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ท่านผู้ชม